สวัสดีครับ พบกับ Nutsu GamerTV อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ กับเซิร์ฟ ทดสอบนะครับเรามาทดสอบตอนนี้แล้วเราอยู่กับใครนะเนี่ย Dimension เจ้าเดิมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะ ไปไหนละ เดี๋ยว
TPA มา TPA มา
TP หาก่อน
TP มา
โอเคครับ ตอนนี้เรามารีวิวนะครับเวอร์ชัน3.3.8 กันนะครับ เวอร์ชันใหม่มีอะไรกันมาบ้าง ผ่านมาแล้ว 3 วันขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดคลิปด่วนๆ เพราะว่าติดภารกิจหลายๆ อย่างนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน3.3.8 เนี่ย มันมีอะไรมาใหม่นะครับ เรามาดูกันดีกว่า ก่อนอื่นนี่ไอเทมชิ้นแรกนะครับ เป็น gift box นะครับ มาพร้อมกับแผ่นคริสต์มาสนะครับ ไอเทมชิ้นนี้ทำอะไรได้
ขโมยขโมย
ขโมย
ขโมย
ขโมยเอาไป ส่งของขวัญ เอาไหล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 ไปนู่นละไหลไปนู่นละ
เอาไหลไปไหนล่ะ
ไหลไปนู่นละ เสกเอาใหม่เองก็ได้วะ นี่นะครับ เป็นไอเทม gift box นะครับ กดใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวละครนะครับ จึ๊บ นี่อันนี้เราสุ่มได้ไข่มานะครับ Merry Christmas from the Pixelmon Develop Team นะครับ ประมาณว่าเขาให้ของขวัญกับผู้ที่เล่น Pixelmon นะครับ อันนี้ผมกดได้ออกมาเป็นไข่นะครับ ไข่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กดใช้ได้ครั้งเดียวครับ ดูกดคลิกอีกทีหนึ่งมันบอกว่าไม่สามารถเปิดได้แล้วนะครับ
หมดประโยชน์แล้วโยนทิ้ง
โยนทิ้ง ไป ไหลไป โอเคครับ เวอร์ชันใหม่มีโปเกมอนอะไรมาใหม่บ้างครับ ขอดูหน่อยครับ
นี่เลยตัวแรกเขียวอื้อเลย
นี่ อันนี้ S หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เอส
เขียวๆเอาแบบไม่ S มาดูกันดีกว่า นี่ เอาเสกเรียก เฮ้ย เฮ้ย ครับ ทำไมเรียกไม่ได้ โยนทิ้ง
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะ เรียกมาได้แล้ว โอเค นี่นะครับ เป็นร่างที่ร่าง
มาร่างสอง
ไม่เอาไม่โซ่ ไม่โซ่จะไปไฟกันทำไม
มันวิ่งเข้าหากันตลอดเลย รุ่นเนี่ย
ไม่ไฟ
เวอร์ชันใหม่นี้วิ่งหากันตลอดเลย
โอเค นี่นะครับ เป็นร่างไม่เอสนะครับ เจ้า อะไรมันชื่อว่าอะไรวะ
นั่นมันร่างสองนะครับ
Azumarill ใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้น
นั่นมันร่างสองนั่นแหละ
เอาเหรอ นี่ร่างสองเหรอ นั่นไหน
อันนั้นร่างสองครับ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ผิดตัวนะครับ อันนี้ร่างแรกนะครับ ร่าง S กับไม่ S โอ้ย ตัวเล็กจัง
คิดนี่วะเนี่ยตัว
โอ้โห ตัวเล็กมากเลย Marill นะครับ Marill นี่เป็นโปเกมอนมาใหม่ตัวแรกนะครับ Marill จึงตัวนี้เดียวเลย เป็นโปเกมอนธาตุอะไรวะ ธาตุ
ธาตุแฟรี่กับธาตุน้ำครับ
แต่ตอนนี้ fairy ยังไม่เข้าก็เลยมีแค่ธาตุน้ำอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเหลือแค่ธาตุน้ำ
status ออกไปทางด้านเลือดเยอะใช่ไหม รู้สึกว่าเลือดจะเยอะกว่าชาวบ้านเลยดูดิ
status เลือดครับ เลือดกับสายกัน
เลือดกับป้องกันธรรมดาเนาะ status เหมือนจะเยอะ
ป้องกัน เท่ากันครับทั้งสองอัน
เนี่ยป้องกันของพี่ป้องกัน20 SP Def 16 16เพราะว่าสีแดงมันขึ้นที่นิสัยลด SP Def เฉยเลย โอเค เจ้า Marill ตัวนี้ก็น่าจะออกไปทางด้านตัว sup นะครับออกแนวตัวแทงด้วยประมาณนั้น
มาดู มาดู ล่างเอ็ดล่างเอ็ด
นี่ร่างสอง
อาซู Marill
ร่างสองใช่ไหม Azumarill
ร่างสอง อย่างกับปิกาจู
แพ ทนี้ออกมาตัวออกมาแนวน่ารักมากเลยใช่ไหม
ที่ตัวน่ารักอะไรออกมา
<laughs> แต่ละตัว น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่ร่างไม่เอสนะครับปาออกมาแล้วจะสู้กัน <laughs> ปาออกมาแล้วมันจะตีกันท่าเดียวเลย นี่นะครับร่างไม่เอสอันนั้นร่างเอสออกมาออกแนวพิกาจูอ้ายโดนสู้แล้ว Azumarill สู้เขา มีท่าอะไรว่ามันเป็นหอยเชลเดอร์ เชลเดอร์เชลเดอร์โดนท่าล็อกไหมเฮ้อ
คิวอผมแล้วครับ
หัว ตายเลยครับโอ้โหโหดมากเลยครับ Azumarill เรา
เอาที่ไหนครับผมคิวอ
เอาเหรอ ไม่รู้เมื่อกี้พี่ได้ EXP มันขึ้นว่าพี่ฆ่าตาย <laughs> โอเคมาดูตัวต่อไปนะครับเป็น Natu Natu <laughs> มันชื่อ Natu ชึบนี่นะครับโอ้โหเสกออกมาแต่ละตัวทำไมได้ตัวเล็กจัง มองไม่เห็น
ดวงเลยสินะ
มองไม่เห็น นี่นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมันก็ยังเล็กอยู่ดี เห็นแต่ลูกตามัน โห เป็นลูกเจี๊ยบนะครับไอตัวนี้ S กับไม่ S แทบไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่เลย
อันนี้ไม่เอสครับอันนี้ธรรมดาครับไม่ได้เสกเอส
ไหน ยืนเทียบกันเลยเนี่ย S ไม่ค่อยต่างกันเลยจากไม่ S แค่มีประกายแสงเฉยๆ โอเคไอโปเกมอนตัวนี้เป็นไงมั่งเนาะเป็นธาตุ flying บวกพลังจิตนะครับ flying บวกพลังจิตแล้วก็พลังน่าจะไปอยู่ที่ speed พอใช้ได้ speed กับเลือด เล่นสาย SP Attack น่าจะดีเพราะว่าดูจาก SP Attack จะสูงกว่า Attack ธรรมดา ถ้าโจมตีทั่วไปก็น่าจะเป็นเฮ้ยถ้าโจมตีทั่วไป ถ้า teleport ท่าอะไรวะเนี่ย ชึบชึบหลายๆท่า
อะไร teleport
มันมีท่า teleport ด้วยเอาไว้หนีอ่ะ
อ๋อ หนีหรือเปล่า
<laughs> ท่า teleport เอาไว้หนี
ไม่หนี
<laughs> เอาเพลงหาย ลืมวนลูป
ยังไงไปนะ
มินหน้าล่ะการพากไม่ต่อเนื่อง โอเคมาดูร่างสองของไอ้ Natu นะครับกัน เป็นเจ้าตัวนี้นะครับสาธุนะครับสาธุสาธุ นี่ครับสาธุร่าง S นะครับ นี่เป็นสาธุร่าง S นะครับขอดูร่างไม่ S หน่อย
เดี๋ยวหาก่อน
สาธุนะครับ ชื่อมันชื่อสาธุนะครับ X A S A T U ทุ
โอ้ยทำไมร่างเอสมันตัวจิ้มหนึ่งอะ
ไหนล่างมาเอส
นี่
นี่ไง ล่างมาเอสนะครับต่างกันยังไงครับ
ทำไมมันไม่ต่างกันเลย
หาความต่างด่วน หูข้างหลังก็ไม่ใช่
คือรูปแบบมันไม่ต่างครับแต่ว่าไอ้ตัวที่มันแสดงข้างๆมันต่างกัน
ไหนครับ มันต่างตรงไหนครับ
ลองเสกออกมาดูสิ ข้างๆสีมันต่างกันแต่เหมือนมันทำสีผิดนะเนี่ย
ไม่ค่อยต่างกันเลยเฮ้ย
คือมันทำตัวธรรมดาสีผิด
เออ ดูจาก
ไอเนี่ยสีผิด
แถบตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าสีมันออกแนวแบบเขียวๆเข้มกับเขียวสว่างมาก ต่างกันอยู่แต่ว่าพอปลาออกมาปั๊บเหมือนไม่ค่อยต่างกันเลย เห็นนะครับ สาธุก็ยังคงเป็นพลังจิตไฟยิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ นะดูจากเลเวลขึ้นมาเลเวล 40 SP Attack จะสูงเป็นพิเศษนะครับ ออกเป็นแนว SP Attack กับ Speed นะครับ ออกแนวเป็นหน้าที่เป็น sweeper นะครับ ตี แล้วตายไปเลย
ตีก่อนตีก่อนแล้วตาย
ตีแล้วตายไปเลยประมาณนั้นนะครับเรามาดูตัวต่อไปกันนะครับ เป็นทางด้านของ คาโซล่านะครับ Corsola นี่นะครับ เป็น Corsola ปาหน่อย Corsola เขาเรียกเจ้าแล้วนะอ้าววิ่งหนีไปไหนล่ะ Corsola เลเวล 100แล้วครับ อันนี้เขาเรียกปลาปักเป้าหรือเปล่าเนี่ยไอตัวนี้
มันเป็นไอ้นี่ครับมันเป็นปะการัง
ปะการังเหรอ ปะการังมีชีวิตได้ด้วยนี่งูดูลูกตา
ปะการัง ปะการังก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง
แล้วมันก็เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวา เอียงซ้ายโอ้ มันสะกดจิตเราได้หรือเปล่าเนี่ย เอียงขวา เอียงซ้าย เอียงขวาไอ้เนี่ย โอเค เรามาดู status มันกันดีกว่า status มันเป็นธาตุน้ำผสมหินนะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันน่าจะอยู่ที่
การป้องกัน
defense นะครับ ซึ่ง defense กับ SP Defense น่าจะพอใช้ได้เฉยๆนะครับ แล้วก็เลือดพอมีบ้าง
แต่ดูจากการแพ้ธาตุแล้ว ไม่น่ารอด
<laughs> ท่าส่วนใหญ่จะเป็นท่าทางกายภาพหรือเปล่า มี bubble ด้วย มี recovery อันนี้ที่เลเวล14 เท่านั้น ต้องดูยาวๆครับ ability นี้ boost attack stat นะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีครับ ability ตัวนี้ เพิ่มพลังโจมตีแต่ว่าลดความแม่นยำนะครับ ตีแรงแต่ไม่แม่นเอาง่ายๆไอ้ตัวนี้นะครับ ability มัน เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ชื่อว่า Pineco นะครับ Pineco นี่ตัวอะไรวะ
ไอโคไอตัวระเบิด
มันคือ Pineco มันคือ
ไอตัวระเบิด
มันคือระเบิดแล้วเนี่ย
ไม่เคยดู การ์ตูนเหรอเดินเข้าไปใกล้ๆมันแล้วมันก็จะระเบิดตัวเองตู้ม
ไม่เคย ไหนไหนระเบิดจริงเปล่าไม่ระเบิดเลยโดโดแน่จริงระเบิดเดระเบิดเด <laughs> ไม่เห็นระเบิดเลย โอเคเรามาดู status กันก่อนดีกว่ามันเป็นธาตุแมลงนะครับจุดเด่นน่าจะอยู่ที่ def เพราะ def สูงมากพอสมควร def สูงพอสมควรเลย ป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็เป็นธาตุแมลงนะครับ มี protect นะครับ ability น่าจะเป็นประมาณว่า study นะครับก็คือตีไม่ตายในครั้งเดียวนะครับ น่าจะมีประโยชน์สำหรับพวกเน้น
เน้น เน้น
protect toxic
เน้น ATK ด้วยครับ
ฮะ ATK เยอะเหรอ
skill มันไปทาง ATK หมดเลย
อ๋อ skill เป็นกายภาพใช่ป่ะนี่ไง
ใช่แล้ว
take down power
ไป Explosion
take down power 90เนี่ย ระเบิดนี้ระเบิดแล้วตัวเราจะตายไหมเฮ้อ ถ้ามี ability นี้
ตายครับ Explosion ตายครับ
มันบอกว่า it cannot be knocked down with one hit ก็คือไม่สามารถตายในครั้งเดียวนะครับ
อ๋อแต่ไอตัวนี้ในการ์ตูนระเบิดตัวเองไม่ตายนะ
<laughs> โอเค defense หนาใช้ได้เอาไว้ถึกแทงและ protect toxic ประมาณนั้น โอเค เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เป็นหอยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เออ เป็นหอยนั่นแหละ Forretress
ร่างสองครับร่างสอง
Forretress ร่างสองของไอตัวเมื่อกี้เหรอ
ใช่แล้ว
นี่นะครับ เป็นหอย หอยอยู่ไหนหอย นี่เอาปลาออกมาสู้กัน เก็บก่อน เก็บ เก็บ เก็บได้ไหม เก็บ โอเค เก็บได้แล้ว โอเคนะครับ นี่เป็นหอย S หรือไม่ S วะเนี่ย
ธรรมดาครับ
หอยธรรมดานะครับ หอยธรรมดา นี่เป็นหน้าตาของหอยนะครับ
อันนี้เอสครับ
S อุ้ยร่างไม่ S สวยกว่าพี่ว่า ร่างไม่ S ดูดีกว่า โอเค เรามาดู status กันก่อนดีกว่า status ของอันนี้เป็นแมลงบวกเหล็กนะครับ โอ้โห พลังสูงใช้ได้เลย Defense กับ Attack นะครับ สูงใช้ได้เลยครับ ไอตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็มี ability ที่ทำให้ตีทีเดียวไม่ตายด้วย ถ้าตีมันไม่ตายนี่มีสวนสวนนี่มีเฮเลย ตัวนี้น่าสนใจครับ
แล้วก็แพ้ธาตุน้อยมากแค่ไฟ
แล้วก็เดี๋ยวดู status สักหน่อยนะครับ เป็นแพ้ธาตุไฟสี่เท่า นอกนั้นนี่แบบไม่แพ้อะไรเลย แพ้แค่ไฟสี่เท่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเจ๋งใช้ได้เลย
เก่งครับเก่ง กันครับ
พลังจิตก็ตีเข้าเบาลงครึ่งหนึ่งเงี้ย มังกรก็ตีเข้าเบาลงครึ่งหนึ่ง น้ำแข็งก็เบาลงครึ่งหนึ่ง def ป้องพลังป้องกันสูงสุดได้ถึง 416 เลย ถือว่าสูงมาก skill ทีเด็ดนี่น่าจะประมาณว่าระเบิดหรือเปล่า ระเบิดแรง
Double Edge นะครับเอาตัวมันกระแทก
Double Edge มีโอกาสติดคีสูงด้วยนะครับท่านี้ Double Edge หรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันท่า normal นี่หว่า
ใช่แล้วครับ
อันนั้นมัน Stone Edge นี่หว่าจำผิด โอเค
Double Edge มันแลกเลือดครับ
ที่เด็ดมันน่าจะเป็นอยู่ที่เหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็น Protect Toxic <laughs> สายป้องกันเป็นสุดยอดของฮิตแล้ว Protect Toxic นะครับ เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า เป็นทางด้านของเต่านะครับ
จะบอกว่าหลุด
อันนี้ชอบมาก patch นี้ ที่เต่ามานะครับไหนโชว์พี่เต่าหน่อยสิ โชว์เต่าหน่อย
ผมหลุด
อ้าวต้นไปไหนละ
หายครับหายหลุดไปแล้ว
หายไปแล้วลงมาโชว์เองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเต่านะครับ เต่าน้อยนะครับ นี่อันนี้เป็นร่าง S อ้าว S กับไม่ S มันต่างกันยังไง พี่น้อง ไหน มันต่างกันยังไง
มันต่างที่สีไม่ใช่เหรอ
มันต่างกันที่สีกระดองใช่ แต่ปลาออกมามันไม่ใช่ไง
เออแสดงว่ามันทำ skin ผิด
ปลาออกมามันกระดองสีแดงเหมือนกันเลย
แสดงว่ามันทำ skin ผิด
มันเหมือนกันอีกแล้ว โอเคเขาน่าจะทำกระดองมาให้ผิดนะครับ ประมาณนั้น โอเค แต่ดูที่พลังป้องกันครับ สังเกตครับ พลังป้องกันมันเยอะมากครับ อันนี้ขนาดเลเวล24นะครับ เป็นธาตุแมลง
เยอะที่สุด
แมลงบวกล็อกนะครับ แล้วก็มีความสามารถตีทีเดียวไม่ตายด้วยนะครับ ถือว่าโคตรเยอะครับ เดี๋ยวลองเสกให้ดูแบบเลเวล100เลยแล้วกัน
เยอะเกือบที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าไม่เทียบกับ อีวาร่างสองอีวาเนี่ยร่างสองมัน
Shuckle เลเวล100เรามาดู Shuckle เลเวล100กันนะครับ ดูนะ Def นิสัยที่เพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ ได้แบบยังไม่เก็บ EV อะไรเลยนะ515ครับ พระเจ้า ป้องกันธรรมดานี่492ป้องกันเวทนี่515
ว่าง่ายๆคือ
โคตรถึก
ถ้าพวก CNK นี่สกิดอย่างเดียวครับ
โคตรถึกครับ โคตรของโคตรถึกครับ
มาแล้ว
มาได้เหรอ ลองปาออกมาดูดิ ไอเต่า S กับเต่าไม่ S อะ สีกระดองไม่เหมือนกันเลย
เออเออเอสทำไมเอสมันสีแดงวะ
ก็อย่างว่า สีกระดองเหมือนกันเลย นี่ครับ status ของเต่า S นะครับ เวอร์มากนะครับ เนี่ย ป้องกันอย่างเวอร์นะครับ มาดูที่หน้านี้กันดีกว่า สามารถปั้นได้สูงสุดถึง614เลย ถ้าเก็บ EV ดีๆ สูงถึง614เลยนะครับ 2ค่านี้เลย ทั้ง2ค่าเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นสายไหน หรือเล่นทั้ง2สายเลยก็ได้ ไม่ว่ากัน
เล่นทั้งสองสายเลย
ถึกทั้งคู่
เอามา toxic อย่างเดียว
เอามา Protect Toxic ครับ เพราะว่าพลังโจมตีอันน้อยนิดครับ ไม่สามารถตีใครเข้าแน่นอน ต้องใช้ท่า Toxic ในการช่วยลดเลือดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอเค เฮ้ยแล้วอยากจะแนะนำท่านี้ด้วยนะครับท่า warp นะครับเป็นท่าที่โจมตีต่อเนื่องนะครับ 4-5 turn ถึงพลังโจมตีน้อยนิดนะครับแค่15นะครับแต่ว่ากดไปทีเดียวแบบตอดเรื่อยๆอ่ะตับตับตับ15 5 turn แล้วฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าจะเปลี่ยนตัวไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ Bite นี่ถ้า skill ยังไม่ bug นะสามารถสะท้อน damage ฝ่ายตรงข้ามที่ตีเข้ามาหาเราได้นะ ถึงกับร่วงอ่ะถ้าใครตีมาหนักๆแล้วสวนกับ Bite เป็นท่าตีก่อนด้วย
นี่ไงมันมี skill เพิ่ม ATK อยู่พี่นะ
ฮะจะเพิ่มไปทำไม
Power
ATK นิดเดียว
Split ไง Power Split เพิ่ม ATK กับ SP ATK
ATK นิดเดียว36ที่เลี้ยวร้อยนะเนี่ย โอเคเรามาดูตัวทีเด็ดกันสำหรับ patch นี้กันดีกว่านะครับเป็นเทพนะครับ Legendary นะครับโปเกมอนเทพตัวหนึ่งที่เข้ามาอ๋อนี่ไง
น่ารักน่ารัก
Celebi นะครับเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตบวกพืชนะครับ พืชหรือแมลง น่าจะพืชเนาะ
พืชครับ
โอเคพลังจิตบวกพืชนะครับอันนี้เป็นร่าง S และไม่ S นะครับพี่สน อันนี้ S ใช่ไหมสีชมพูเนี่ย
สีชมพูเอสครับ
บินไปบินมาจังเฮ้ย นี่มีปีกนะครับเหมือนนางฟ้าน้อยๆนะครับหรือต้นหอมนั่นเองใช่ไหมเหมือนต้นหอมมีปีก
หรือต้นหอมลอยได้
<laughs> ต้นหอมมีปีกอะไรประมาณนั้นเลย นะครับเรามาดู status กันก่อนดีกว่านะครับ status มันออกแนว balance นะครับก็คือดูจากคลิปได้ว่า status 100กว่าหมดเลย100ต้นๆ100ปลายๆหมดเลย ออกแนวแบบเล่น balance นะครับอยากเล่นสายอะไรเลือกได้ทั้ง3สายเลยทั้ง3สาย4สายเนี่ยจะเล่นสายอะไรก็เลือกตามสบายนะครับ skill ทีเด็ด น่าจะเหมือนมิวนะครับเล่นเหมือนมิวแต่ว่า ออกแนวไปทาง support มากกว่าเพราะว่ามีท่า Perish Song นะครับ ซึ่งอันนี้ไม่มีนะครับมันสามารถเรียนได้ตอนเลเวล91นะครับ Perish Song กดใช้แล้วฝ่ายตรงข้ามจะตายภายใน3 turn อะไรประมาณนั้นร้องเพลงให้ฟัง แล้วก็มีท่าไอ้พวก Baton Pass นะครับซึ่งส่ง status ไปให้ตัวโปเกมอนตัวต่อไปได้ หรือไม่ก็ skill แบบ Healing Wish นะครับ ซึ่งจะ heal โปเกมอนได้อะไรประมาณนั้น heal โปเกมอนตัวต่อไปหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เป็นสาย sup นั่นเองเป็นเทพสาย sup นะครับแต่ว่า ก็สามารถเล่นสายตีได้เหมือนกันนะครับ สายตีก็แนะนำ skill พวกConfusion นะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสนไปก่อนอ่ะเริ่มต้นเปิดมาเล่นสาย speed ปั๊ม speed มาใส่ของ speed แล้วก็ Confusion ทำให้ฝ่ายตรงข้ามสับสนไปก่อนให้มันตีตัวเอง เสร็จแล้วก็มีท่านั้นใช่ไหม มีท่าที่แบบแยกร่างใช่ไหม
ซับติจูด
Substitute นะครับ ก็แยกร่างออกไปเป็น2ตัวนะครับ ถ้าเผื่อเขาแหก Confuse มาจะได้ตีโดนแค่ร่างปลอมนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำอะไรก็ทำนะครับ สกรรมเลยอะไรประมาณนั้นเล่นสายตีก็ได้นะครับ ก็เลือกเล่นได้หลากหลายมากครับตัวนี้ แต่
รู้สึกจะ Toxic Protect ได้ด้วย
Toxic Protect ได้ด้วยนะครับ แต่ที่อยากให้เปิดด้วยสายสำหรับสายตีนะครับ น่าจะอยากให้เปิดด้วย Confuse มากกว่านะครับ ข้อดีของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นโปเกมอนธาตุพืชที่ไม่แพ้พืช ไม่แพ้พลังจิต มันก็ถูกแล้วนี่หว่า มันก็ไม่แพ้อยู่แล้ว
ก็ไม่แพ้อยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ <laughs> แต่ไม่เอาไว้ข้อเสียเอาไว้คุยกันทีหลังดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคสำหรับแผ่นนี้ก็มีอะไรไหมต้น มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมวะ
ไม่มีนะ
เลสซีฟ
โปเกมอนใหม่ก็มีแค่นี้
ใครตีนะ
เปิดเทพกันหน่อยดีกว่า ว่าเรามีเทพอะไรกันแล้วบ้าง
ชุบโอเคเลสซีฟ ตีตายแล้วนะครับ อันนี้ก็เก็บโปเกมอน ตอนนี้เรามี Legendary กันมาแล้วกี่ตัวแล้ววะ นี่มี Celebi นะครับ ไลโคนะครับ เอนเต้ซุยคุน แล้วก็
ลูเกีย
ลูเกียนะครับสำหรับ patch ที่มันผ่านมา2 patch นะครับ ล่าสุดนะครับ นี่ก็มันจะเดินตามอะไรกันไปไหนเนี่ย
มันเดินตามผม
นี่ คนเลี้ยงโปเกมอนนะครับ สำหรับ patch นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เจอกันใหม่ patch หน้า 3.3.9 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็
มีขึ้น3.3.4 ไปเลย
<laughs> แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับเซิร์ฟไทยพิกมอนตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแอดมินนะครับ มีแอดมินใหม่เข้าไปลงนะครับ ชื่อมิสเตอร์ก๊อตนะครับ ก็ขอฝากฝังเข้าไปด้วยนะครับ ฝังไปเลยไม่ใช่ ก็ประมาณว่า
ลงดินครับฝั่งลงดิน
<laughs> ให้ความร่วมมือเขานิดนึงนะครับ ถ้าเผื่อเขา ทำตัวไม่ดีอะไรขึ้นมา สามารถแจ้งได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นการขู่ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณแอดมินต้นนะครับ Dimension แอดมินเซิร์ฟ INTS นะครับ ใครว่างๆเข้าไปเล่นได้นะครับ Pixelmon INTS นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ